สวัสดีครับ พ้อกับครัวภรรยาอีกแล้วนะครับ ปีนี้ก็เฮ็ดกระทงคือเก่านะครับ เพราะว่า แม่ค้าเพิ่นมารับไปวางหน้างานนะครับ ปีนี้ สิเฮ็ดยี่สิบนะครับยี่สิบชุด ปกติแล้ว ปีที่ผ่านๆมาก็ได้เฮ็ดแค่สิบชุดนะครับ ปีนี้มีเวลาหลาย นะครับ เกี่ยวข้าวแล้วเร็วก็เลยได้เฮ็ดเร็ว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฐานล่างนะครับ ฐานล่าง บายศรีพญานาคเท่านี้แหละนะครับ เฮ็ดนาคเลื่อยคือเก่าครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฐานบน จะห่อด้วยใบตองนะครับ ห่อด้วยใบตอง นี่นะครับ อันนี้คือฐาน บัดนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง องค์พญานาคครับ อันนี้เป็นองค์พญานาคนะครับ องค์พญานาคที่เป็นนาคเลื่อยธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ที่ลูกค้าสั่งไปดีๆนั่นแหละครับ เขาก็มาติดติด ติดแบบนี้ก่อนนะครับ บ่จำเป็นว่าต้องเป็น ดำปึ๊ดหรือสีเดียวกันไปเบิดนะครับเฮ็ดไปโลดครับ เพราะว่า มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ไว้ทาห่อฐานครับ ไว้ทาห่อฐาน นะครับ ใส่ใบตองกล้วยตานีนะครับ ถ้าผู้ใดหาบ่ได้ก็เอาแล้วแต่สะดวกครับ แต่ว่า จะให้ดีที่สุดก็คือตองกล้วยตานีครับ เพราะว่า ทนทานนะครับ บ่เหี่ยวง่ายบ่เฉาง่าย นี่ครับ ฉีกๆจังซี่นะครับ อันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดเกล็ดนะครับเฮ็ดเกล็ดไว้ เกล็ดยังคือเป็นจังซี่ว่าติครับบ่ทันได้ตัดออกครับ นี่ครับ บ่ทันได้ตัดพับๆไว้ซื่อๆครับ ประมาณนี้เด้อนะครับ บัดนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดตั้งแต่งานใบตองอย่างเดียวครับ มันจะมีงานริบบิ้นผสมนำครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่คืองานที่ผสมริบบิ้นนะครับ งานผสมริบบิ้น สำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นก็เริ่มเอาไปขายเลยเด้ครับ เริ่มเอาไปขาย เพราะว่ามีตลาด ตลาดอันขาย ดอกไม้บูชานะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันโกนนะครับ เป็นมื้อวันโกน เพิ่นเอาไปขายเพิ่นเพิ่นมีร้านประจำอยู่นะครับ อันนี้ให้ไปสิบชุดครับสำหรับมื้อนี้ มื้ออื่นอีกสิบชุดครับ นี่นะครับ ปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วนี่ผมเฮ็ด สีเขียวอย่างเดียวครับ สีเขียวอย่างเดียว ปีนี้เลยเฮ็ดให้หลายๆสี เพราะว่า บางคนเพิ่นก็มักสีอื่น ก็เลยต้องเฮ็ดไว้ให้เลือกหลายสี อันนี้บ่แม่นบ่แม่นแล้วส่ำนี้เด้ครับ ต้องได้ใส่ดอกไม้อีกครับนี่ ดอกไม้ส่วนมากก็จะเป็น ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ครับ อันใดหาได้ก็ใส่นะครับ ใส่ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ใส่ให้เต็ม จะสวยงามครับ ก็คล้ายๆพญานาคอยู่ในดงดอกไม้พู้นล่ะครับ บัดนี้เราไปลอยลง ในน้ำ ถูกลมพัดมันก็จะไปเลยครับ นี่ครับ อยู่นี่เพิ่นจัดงานแบบ สถานที่มันจะเป็นสระน้ำครับสระน้ำขนาดใหญ่ นะครับสระน้ำขนาดใหญ่ บ่แม่นแม่น้ำครับบ่แม่นลำคลองนะครับบ่แม่นลำห้วย เพราะว่าเพิ่นจัดแบบนี้เพิ่นก็จะง่ายต่อการ กำจัด ขยะออกจากบ่อน้ำในมื้อต่อไปนะครับ จากหนองน้ำในมื้อต่อไป คือลอยมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นก็ตักขึ้นแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดให้น้ำเสียนะครับ เฮาก็ เอาไป ลอยทุกปีครับ นี่นะครับไปลอยทุกปีเลยนะครับ นี่ละครับ ปีนี้ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ให้ไปสิบชุด เบิ่งว่าสิเบิดบ่ปีที่แล้วสิบชุดนี่เบิดตั้งแต่บ่ายสามครับบ่ทันฮอดเวลาลอยเลยนะครับ คนมาล่อเอา ปีนี้ก็เลยให้ไปยี่สิบแต่ตอนมื้อนี้ให้ไปสิบมื้ออื่นให้ไปอีกสิบเป็นยี่สิบครับ เบิ่งว่าปีนี้จะเป็นจั่งใด เอาพ้อกันใหม่ครับมื้อหน้า คลิปนี้คลิปลอยกระทงนะครับสำหรับปีหกหกนี่ ถ้าเป็นคลิปลอยกระทงครับพ้อกันใหม่ ปีหน้านะครับเฮ็ดกระทง แต่ว่าบรรยากาศในงานถ้าผมได้ไปผมก็จะไปถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใด ตอนนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ มีความสุขกับมื้อลอยกระทงปีนี้ครับ สวัสดีครับ